สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกับช่อง SKM เกษตรแฟมิลี่อีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้แดดฮ้อน ดินก็แห้ง อีต้นต้นไม้ก็เลยมาลดซะหน่อย อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์สีทอง ที่เพาะจากเมล็ดนะพี่น้อง อันนี้ปลูกเป็นบางต้น แบ่งปลูกพี่น้อง ต้นมะฮุ่ง เห็นเขายังงามอยู่ก็เลยเอาขี้งัวปุ๋ยขี้งัวมาใส่นี่ เวลาเฮาหดกะ คงความชุ่มชื้นไว้ หลายมืออยู่พี่น้อง สามสี่มือพุละ ตอนแรกก็ปล่อยเลยได้หมักหุ่งนี่ เห็นเขายังเขียวงามอยู่ก็เลยเอาปุ๋ยคอกมาใส่ นี่ อันนี้คือต้นที่เพาะจากเมล็ด น้ำดอกไม้พันธุ์สีทอง ตอนแรกก็ว่าสิปลูกมันนั่นมันนี่โอ้ มาแล้วมันแดดฮ้อนฮะนี่ สงสัยหน้าฝนนั่นแหละ ถึงจะปลูกหมดพี่น้องเอ้ย เพาะเองพี่น้อง ที่เคยทำคลิป ที่ผ่านมานั่นแหละพี่น้อง อันนี้คือน้ำดอกไม้พันธุ์สีทองเพาะเองเนาะ เฮากินแล้วเฮาก็เก็บเม็ดไว้ อันนี้คือต้นที่แบ่งปลูกอ่ะ ต้นเขาก็ใหญ่กว่ากันเนาะพี่น้อง ได้ใส่พุ่นขี้งัวก็แห้งคัก ทยอยปลูกไปนำอยู่ส่วนต้นนี้ ระบบน้ำถึงพี่น้องไง ใส่ต่อสปริงเกอร์ ใกล้แผงโซลาร์เซลล์เลยสิพี่น้อง ฮอลแลนด์ งามกว่าหมู่แหละอันนี้ <laughs> ขี้งัวก็เต็ม อันนี้กล้วยน้ำว้า พันเตี้ยนี่ เครือนี่ได้เจ็ดหวีพี่น้อง เจ็ดหวีนะคะเตี้ยอยู่พี่น้องเวลาเครือเขาย่อนลงมาก็เกือบจุดินพุละ เอามาปลูกก็มีหน่อเดียว ตอนนี้ก็ เริ่มแตกหน่อเยอะแล้วนะคะ อันนี้เครือที่สองนี่ นี่เครือใหญ่ประมาณสิบหวี ปลียังบ่สุดพี่น้องเลย ประมาณสิบหวีนะคะ ขุดปลูกธรรมดาพี่น้อง ปลูกแบบเร่งด่วน เอาหน่อค่ะมาไว้โดนเลย อันนี้ตัดต้นนะคะ ต้นนี้ ปลูกธรรมดา ก็เป็นกล้วยที่น่าปลูกพี่น้อง เพราะว่าต้นเตี้ยเครือกันใหญ่ อันนี้ยังไม่เคย ได้กินจากเครือพี่น้อง ว่ารสชาติมันสิเป็นแบบใดเนาะ ได้ยินแต่ค่ะว่าไอ้เป็นเครือ ใหญ่เครือดกแบบนี้ ก็เลยอยากปลูก ว่าจะขยายปลูกเพิ่มอีกอยู่พี่น้อง หลังจากรดต้นมะฮุ่งต้นมะม่วง ในมือต่อมาเนาะพี่น้อง ก็มาตัดตกแต่งใบต้นกล้วย กล้วยน้ำว้าข้างสวนมะพร้าวนะคะ อันนี้คือต้นแม่เขาพี่น้อง รากเหง้าใหญ่ๆเลยพี่น้องเนี่ย ไม่ได้ตัดต้นแต่ว่าตัดใบนะคะ เพื่อลดการคายน้ำเนาะพี่น้อง ระบบน้ำถึงก็เขียวงามพี่น้อง ต้นสูงเกินอยู่ แต่ว่าเครือก็ใหญ่นะคะ สมต้นอยู่พี่น้อง อันนี้หลดคอยมามีตะไบ โอ้ย ตัดแล้วก็ลง สะอาด สบายตาอีกเนาะพี่น้อง และนี่ก็คือกล้วยน้ำว้าพันเตี้ย ตัดตกแต่งแล้วเหมือนกันค่ะ และด้านนี้ก็คือกล้วยน้ำว้าที่ตัดต้น ต้นอวบอ้วนเตี้ยอยู่พี่น้อง แต่ว่าระบบน้ำไม่ถึง บ่มี บ่ได้รดน้ำเหลือง ก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ ถ้าหาบ่รดบ่ได้ดูแลมันก็ทรงนี้ ถามว่าตัดกับบ่ตัดอันใดดี ตัดต้นจะดีกว่า
Okay.
แต่ก็ แต่ก็ขอให้ถึกช่วงเนาะพี่น้อง ถ้าแดดไปก็ต้นไม่แข็งแรงก็ รากน้อยนำหั้นนะพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้ต้นเขาตายได้เนาะ